วันนี้เราก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องลายมือมาคุยกันอีกแล้วนะครับสำหรับในวันนี้เราจะมาดูกันเกี่ยวกับเรื่องของการพิจารณาคุณภาพเนินนะครับ สำหรับเรื่องของการพิจารณาคุณภาพเนินเนี่ย เราก็ต้องมาดูพื้นฐานกันก่อนนะครับว่า ในมือคนหนึ่งเนี่ยจะมีเนินอะไรบ้าง ปกติในมือคนเรานะครับก็จะมีเนินที่ นี่ครับเนินศุกร์ นี่คืออังคารต่ำนี่คือเนินพฤหัสนี่คือเนินเสาร์นี่คือเนินอาทิตย์นี่คือเนินพุธ นี่คือเนินอังคารสูง นี่คือเนินจันทร์และนี่ก็คือเนินหลักฐานหรือเนินเนปจูนนะครับ ทีนี้ เราก็จะรู้แล้วว่าเนินต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้าง ต่อไปก็คือ เมื่อเรารู้แล้วนะครับ เราก็จะ พิจารณาว่าเนินแต่ละเนินเนี่ยมีคุณภาพอย่างไรซึ่งในเรื่องของความหมายเนี่ยเราเคยได้นำเสนอไปแล้วเนาะ เราก็จะมาดูว่า เนินไหนดีเนินไหนไม่ดีเนินไหนขาดเนินไหนเกินอันนี้ก็คือการพิจารณาเนิน สำหรับมือนี้นะครับมือตัวอย่างเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีทั้งจุดที่ สมบูรณ์จุดที่ปกติจุดที่ดูสูงแล้วก็จุดที่ดูต่ำ เดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนนะครับอันนี้ดูสูงขึ้นมานิดนึง ก็คือไม่สูงมากแต่ก็สูง จุดนี้ก็คือต่ำยุบลงไปจุดนี้ก็ต่ำนิดนึงจุดนี้ถือว่าปกติอันนี้ก็ปกติ อันนี้ก็ดูยุบไปนิดนึง ส่วนบริเวณนี้ เหมือนจะเต็มนะครับแต่จริงๆแล้วโซนนี้ดูแฟบๆแบนๆไป ตรงนี้ก็ถือว่าปกติ อันนี้ก็ปกติ ถามว่าดูยังไง ถึงจะรู้ว่าไหนสูงอันไหนต่ำอันไหนปกติ อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นการพิจารณาอยู่บ่อยๆเรื่อยๆแล้วจะรู้ไปเองนะครับ ซึ่ง การจะพิจารณาว่าสูงหรือต่ำเนี่ยมันก็ต้องดูมือเป็นหลักก่อนบางคนมือใหญ่มืออวบมืออ้วนเงี้ยเราก็ต้องดูเทียบก่อนว่า เนื้อในมือขนาดเนี้ยกับเนินที่ปรากฏเนี่ยมันสมดุลกันไหมมันดูสูงไปมันดูต่ำไปมันต้องพิจารณา แต่ว่าโดยพื้นฐานปกติเนาะให้พิจารณาเป็น3ขั้นก็คือสูง กลาง ต่ำ สูงกลางต่ำยังไง สูงก็คือจะดูแล้วรู้สึกว่ามันสูงขึ้นมาสูงกว่าปกติครับปกติฝ่ามือมันจะเรียบๆแบบนี้เนาะ เนี่ยสูงมันจะสูงเรียบๆแบบเนี้ย ถ้ามันดูสูงโดดแบบนี้แสดงว่ามันสูงจนเกินไปหรือโอเวอร์ ถ้าเกิดมันต่ำแบบยุบเห็นร่องเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยดูเป็นร่องยุบลงไปเลยเนี่ย นี่ก็คือต่ำ แค่นี้นะครับในเกณฑ์ในการพิจารณาก็คือดูสูงไปปกติแล้วก็ต่ำไป ซึ่งในการจะดูสูงต่ำเนี่ย ก็ลองพิจารณานะครับเป็น10ส่วนหรือ100ส่วนเนาะประมาณเรา ถ้าปกติเนี่ยถือว่าเต็ม100ถ้าสูงไปก็บวกไป110 120ตามความสูงนะครับถ้าต่ำไปประมาณนี้เราก็กะกะเอาครับอันนี้ก็ประมาณเหลือสัก60 70เต็มร้อย พวกนี้ คือการดูแล้วก็กะประมาณนะครับ ถามว่าหลักการส่วนใหญ่ๆก็คือต้องดูและพิจารณาเอาถ้าอยากให้แม่นยำหรือว่าเข้าเคล้าเนี่ยมันก็ต้องดูบ่อยๆฝึกบ่อยๆนะครับ มันถึงจะแม่นเนาะ ทีนี้มันก็จะมีเคล็ดลับนะครับซึ่งบางคนไม่รู้ อันนี้ก็บอกให้รู้ไว้ก่อน เนินอาทิตย์เนี่ยที่คุณเห็นมันยุบลงไปนิดนึงเนี่ย โดยปกติแล้วเนินอาทิตย์นะครับสามารถยุบได้เล็กน้อย ถ้ายุบเล็กน้อยนะถือว่า 100% เพราะว่า ปกติเนินอาทิตย์เนี่ยจะเป็นเนินที่มี เนื้อค่อนข้างน้อยกว่าที่อื่นเพราะฉะนั้น ความสูงเนี่ยมันก็จะน้อยกว่าเนินอื่นๆถ้ายุบไปนิดหน่อยก็ถือว่าไม่เสียหายนะครับ สำหรับมือนี้เนี่ย ก็ น่าจะอยู่สัก 90% ได้เพราะมันยุบลงไปหน่อยหนึ่ง แต่มันก็ไม่ได้ดูเสียหายอะไรมากมายเนาะ อันนี้ก็คือหลักในการพิจารณาเนินนะครับ ซึ่ง ถ้าเราพิจารณารู้แล้วเนี่ยเราก็จะทราบเลยถึงทักษะพื้นฐานของเจ้าของมือว่าเจ้าของมือเป็นคนยังไง แล้วถ้าเขามีทักษะแบบนี้เขาสามารถพัฒนาชีวิตไปได้ประมาณไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เนินพฤหัสนะครับที่สูงเนี่ย ก็แสดงว่าเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตมุ่งหวังในชีวิตมีการตั้งเป้าพยายามที่จะทำมา ค่อนข้างมาก เนินเสาเป็นยังไงเนินเสายุบอ้าวเนินเสายุบ ก็แสดงว่าไอ เป็นคนที่มี ความอดทนความพยายามความใส่ใจเนี่ยค่อนข้างน้อย จุดต่อไปก็คือเนินอาทิตย์เนินอาทิตย์ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ธรรมดาธรรมดาครับเต็มร้อยก็ได้สัก90เนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่มีโอกาสมีจังหวะชีวิตมีโอกาสที่จะพัฒนาได้ค่อนข้างดีพอสมควร เนินพุธที่ดูเต็มดีนะครับก็เป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบค่อนข้างดีนะครับ เนินอังคารปกติเนาะไม่สูงไม่ต่ำก็มีความขยันอดทนตามเรื่องตามราวไม่ได้โดดเด่นอะไรแต่ก็ไม่ได้เสียหาย เนินอังคารต่ำปกติก็เป็นคนที่ กล้าบ้างกลัวบ้าง กล้าตัดสินใจบ้างบางอย่างก็คิดเยอะอะไรพวกนี้ เนินจันทร์นะครับความคิดการวางแผน ก็ไม่เต็มร้อยซะทีเดียวเพราะว่าการคิดการวางแผนอะไรพวกนี้ก็ไม่ค่อยละเอียดรอบคอบเท่าไหร่นักเพราะว่าเนินจันทร์ไม่สมบูรณ์ เนินศุกร์นะครับ เนินศุกร์ก็จะเห็นได้ว่าแม้ว่าจะกว้างปกติเนาะแต่ว่าบริเวณนี้ครับมันค่อนข้างจะ แฟบแบนไปหน่อยนึงถ้าเต็มร้อยเนี่ยก็ได้สัก 70-80 เพราะฉะนั้นสุขภาพร่างกายอะไรพวกนี้ก็อาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นัก เนี่ยพอเราพิจารณาเกี่ยวกับ ประเภทเนินต่างๆมีคุณภาพแบบไหนเราก็จะพอสรุปได้คร่าวๆแล้ว ไอ้คนนี้เป็นคนที่มีความคิดแรงผลักดันในชีวิตดีแต่ ไม่มีความอดทนไม่มีความละเอียดรอบคอบชอบปล่อยผ่านปัญหา โอกาสในการพัฒนาก้าวหน้าค่อนข้างดีพอสมควร พูดจาดีรู้จักพูดรู้จักใช้คำพูดรู้จักคิด แก้ไขปัญหา ความขยันอดทนก็อยู่ในระดับหนึ่งความกล้าตัดสินใจก็อยู่ในระดับหนึ่งความคิดวางแผนไม่สมบูรณ์นัก สุขภาพร่างกายก็ไม่สมบูรณ์นัก เนี่ยครับเราก็จะเห็นแล้วว่าถ้าคนคนนี้สมมุติว่าเป็นนักธุรกิจคนหนึ่งเนาะ ถ้าเกิดเขามีพฤติกรรมแบบนี้แล้วมาทำงานบริหารกิจการเนี่ย คุณว่ากิจการเขาจะโตได้ดีไหมอ่ะ เป้าหมายดีแต่ไม่มีความละเอียดรอบคอบไม่มีการตรวจสอบเรื่องเล็กๆน้อยๆปล่อยผ่านปัญหา หนึ่งโอกาสก้าวหน้าก็ตามเรื่องตามราวตามสภาพ พูดจาตกลงสื่อสารค้าขายกับคนอื่นโอเคระดับหนึ่งขยันตามหน้าที่ ไม่ได้ alert เต็มที่นะครับการตัดสินใจก็บางครั้งก็กล้าบางครั้งก็ต้องคิดพิจารณาเยอะ การวางแผนไม่ละเอียดรอบคอบเท่าไหร่ พลังงานในการทำงานหรือว่าสุขภาพเนี่ยก็ไม่เต็มร้อยนักคุณก็จะเห็นแล้วว่า ถ้าให้เขาพัฒนาเต็มที่เนี่ยมันก็ได้แค่ระดับหนึ่งไม่ถึงขั้นสุดๆเนาะ อันนี้ก็จะพอมองได้นะแค่ดูแค่เนินนะว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จเท่าไหร่ ถ้าเต็มร้อยนะครับก็ได้สักประมาณ70ก็ถือว่าเป็นคนกลางๆนะครับ อันนี้ก็คือ การพิจารณาเนินนะครับคุณภาพของเนินว่าเป็นอย่างไรแล้วก็เอามาประเมินว่ามือของคนคนนี้มีโอกาสเป็นยังไงไปได้แค่ไหนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะจบนะครับการพิจารณาคุณภาพของเนิน เพื่อนๆคนไหนที่ชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับเมื่อมีคลิปใหม่เข้ามาหรือว่ามีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องลายมือมาใหม่เนี่ย ก็จะได้รับรู้รับทราบก่อนใคร ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีปัญหาสงสัยหรือมีความรู้อะไรที่อยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องของลายมือก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้สำหรับวันนี้จบแล้วนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ